คิมมี่ตื่นแล้ว คุยกับพ่อนะ อารมณ์ดีเช้าเลยเหรอลูก อาคิมมี่ตื่นแล้ว อะคุยกับพ่อหน่อยเร็ว คุยกับพ่อหน่อยอะยิ้มหวานยิ้มหวาน เออยิ้มหวานหน่อยอะยิ้มหวานหน่อย อะยิ้มหวานหน่อยอ้าว อะคิมมี่ยิ้มหวานหน่อย เอาเอา โอ้โหคุยกับพ่อแล้ว เออ คิมมี่ ยิ้มหวานหน่อย เฮ้ย คนตื่นแล้วตอนนี้ คนตื่นแต่เช้าตอนนี้ คนตื่นแต่เช้าตอนนี้พ่อน่ะ ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานให้พ่อหน่อยเร็วเอาคุยกับพ่อว่ายังไง ฮะ คุยกับป้าว่ายังไง อ่ะคุยสิ อ่ะคุยสิคุยจะคุยว่ายังไงคุยสิ ฮะ อืมเอา อ่ะคุยสิ เอาจะถามอะไรพ่อถามสิ เอา เอา อ่ะยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน เอา อ่ะยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อนเอา เอา เอา คิมมี่ อะไร ตื่นแต่เช้าเหรอ ตื่นแต่เช้าอารมณ์ดีล่ะเออ อืม หนูอารมณ์ดีใช่ไหม หนูนอนอิ่มใช่ไหมลูก ยิ้มหวานให้ป้าดูก่อนยิ้มหวานให้ป้าดูก่อน เอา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 เริ่มไม่อยู่แล้ว ยิ้มหวานให้ป้าดูหน่อยเร็ว ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน คิมมี่ทางนี้ลูกทางนี้ เงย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  เออเออเออหันมาหันมา วายวายเออเริ่มโวยวายแล้ว เอา อะไรลูก เอา เอาจะต่อยป้าเองนะ เอาตั้งการมวยที่ตั้งการมวยที่ เอาตั้งการมวยที่ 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 ตั้งการมวยที่ หงายเอาจะต่อยป้าแล้วเหรอ จะต่อยป้าเหรอ เอาจะต่อยป้าแล้วเหรอ เอา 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 เอาเอา จะต่อยป้าแล้วเหรอลูกเอา เออ เออ หนูจะทำอะไรลูก หนูจะทำอะไร คิมมี่จะทำอะไร เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเอายิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนเอายิ้มหวานยิ้มหวาน เอา